สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการสนทนา ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสนทนาในชีวิตประจำวันก็เช่นการทักทายนะคะ ก็จะทักทายว่าสมมติเขามาทักทายเราว่า Hello how are you เราก็ตอบว่า I'm fine and you เขาก็จะตอบกลับมาเหมือนกันว่า I'm fine นะคะ แล้วก็เขาถามว่า How old are you เราก็ตอบว่าเราตอบ I am จุดๆ years old ข้างหลังนะคะ แล้วก็ควรจะตอบนี้ แล้วถ้าเขามาถามว่าเราอยู่ประเทศอะไรก็เขามาถามว่า where are you from เราก็ตอบว่า I come from Thailand หรือเราถามว่า and you เขากลับเขาก็จะบอกว่า I am from Canada อะไรอย่างนี้เขาก็จะตอบกลับมานะคะ ก็พยายามที่ตอบเขาให้ได้ หรือถามผู้รู้หรือเอาหนังสือติดตัวไปด้วยก็จะดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาพูดก็อย่านั่งเฉยนะคะ พยายามพูดให้บ่อยๆนะคะ พยายามฟัง ดูพูด ก็เดี๋ยวจะได้เองนะคะ ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรจะแนะนำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสนทนาวันหลัง ก็อาจจะไม่ใช่พวกการทักทายแล้วนะคะ ถ้างั้นขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย